อ๋อถ้ามันเกิดอาการตึงเครียดก็ให้รู้ว่า เมตตาเรายังน้อยอยู่ เพราะมันกดข่มมากไปแสดงว่าพื้นฐานลูกขาดเมตตา เพราะนั้นแม่แนะนำว่าช่วงเวลาที่เราเดิน ก็ดีนั่งก็ดีแล้วใจมันเบาๆให้ลูกพิจารณาความไม่เที่ยงของกายบ้างจิตบ้างเพื่อให้เกิดนิพพิทาญาณเป็นระยะระยะ สอง ให้เจริญเมตตาภาวนาก็คือ เห็นอะไรก็บอกใจว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลกแรกๆใหม่ๆก็ต้องน้อมไปอย่างนั้นก่อน เพราะถ้าไม่น้อมใจไป อย่างนั้นแล้วแล้วก็ ลำพังบริกรรมอย่างเดียวมันก็ได้แค่ศีลสมาธิแต่ปัญญาญาณมันยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นอิริยาบถย่อย ช่วยให้สติสัมปชัญญะตื่น สองผลพลอยได้เมื่อสติสัมปชัญญะตื่นแล้ว เขาจะคอยสอดส่อง ดูแลใจ ใจจะคิดถลายไปทางไหนถ้ามีสตินะเขาจะคอยปัญญาญาณก็จะมาเป็นคู่บัดดี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สติ อ่อนแอ ไม่มีกำลัง เมื่อนั้น มารก็จะเข้าแทรก จิตเราก็จะโดนนิวรณ์ครอบงำเห็นอะไรได้ยินอะไรมันขวางหูขวางตาไปหมดลูก
อืม